ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบเกี่ยวแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 กุมภาพันธ์ 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านการท่าเรือครับ Portland Trail Blazers วันนี้เปิดบ้านโมดาเซ็นเตอร์ตอน 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของพญากวาง Milwaukee Bucks โดยโค้ชของเจ้าบ้านครับ Portland Trail Blazers คือชอนซี่บิลลัปส์วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชใหม่ของ Milwaukee Bucks ครับอย่างด็อกริเวอร์ส ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ผลงานเกมล่าสุดของ Portland Trail Blazers ครับก็สามารถเอาชนะ Philadelphia 76ers ได้ขาดลอยนะฮะในทีมที่ไม่มีโจเอล เอมบีดครับในวันนั้น ด้วยสกอร์ 130-104 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมอย่างเจเรมี่แกรนท์27 แต้ม 5 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เสริมด้วยมัลคอมบ็อกดอนครับการ์ดตัวเก่าของทีม 24 แต้ม 5 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์ครับ ส่วน DA ครับเดียนเดรเอตันกดไป 18 แต้ม 6 รีบาวด์สุดท้ายพอร์ตแลนด์เก็บชัยชนะเหนือซิกเซอร์ได้แบบเฉียบขาด ส่วนผลงานเกมล่าสุดครับของมิลวอกกี้บัคก็พลาดท่ากับทีมแชมป์เก่าเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับ ด้วยสกอร์ 107-113 แม้เกมนั้นครับผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งมิลวอกกี้บัคนะฮะยานิสอันเตโทคอมโป 29 แต้ม 12 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเจ้ายักษ์บรูคโลเปสกดไปอีก 19 แต้ม 2 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เดเมียนลิลลาร์ด 18 แต้มครับแต่สุดท้ายมิลวอกกี้บัคก็แพ้กับเดนเวอร์ ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ point guard ฝั่งเจ้าบ้านพอร์ตแลนด์เป็นมัลคอมบ็อกดอนจอมเก่าครับจะได้ดวลกับเดเมียนลิลลาร์ดเจ้าของฉายาเดมไทม์ ตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามก็คงต้องยกให้กับลิลลาร์ดดูดีกว่า ชูตการมือยิง 3 แต้มเอนโทนีไซมอนครับบางเกมก็ถือว่าแม่นแบบสุดๆครับจะได้ดวล 3 คะแนนกับมาลิกบิสลีย์ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับเพราะไซมอนก็ทำสกอร์ได้สูงทุกเกมครับไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับแม่ทัพของพอร์ตแลนด์เจเรมี่แกรนท์ครับจะได้ดวลกับคริสมิดเดิลตันครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีอย่างมากทั้งเรื่องการสร้างสกอร์และการมีส่วนร่วมกับทีมครับ Power Forward ครับฝั่งเจ้าบ้านเป็นดาวรุ่งอย่างจาบารีวอลเกอร์ครับจะได้ดวลกับมหาเทพพญากวางยานิสอันเทโทคอมโปตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับยานิสเหนือกว่าหลายขุมครับ และเซนเตอร์คุมในวันนี้เดือดอย่างแน่นอนครับเดียนเรเอตันครับหรือ DA ครับจะได้ดวลกับเจ้ายักษ์บรูคโลเปสของทางด้านมิลวอกกี้ครับตำแหน่งนี้ผมขอให้คะแนนเท่ากันครับใกล้เคียงกันมากครับ วันนี้ครับผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านมีปัญหาแค่ตัวสำรองอย่างเชลดอนชาร์ปครับไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนรายชื่อของมิลกี้บัคเท่าที่เช็คล่าสุดครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับแม้แต่คนเดียว และไปดูโฉมหน้ากันอีกครั้งครับผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกของทั้ง2ทีม เจ้าบ้านการท่าเรือ Portland Trail Blazers ประกอบไปด้วยมาคอมบ็อกดอนเอนโฟนีไซมอนเจเรมี่แกรนต์จาบารีวอลเกอร์และเดียนเดเอตัน ส่วนมิลวอกกี้บัคทีมเยือนประกอบไปด้วยเดเมียนลิลลาร์ดมาลิกบิสลีย์คริสมิดเดิลตันยานิสอันเตทูคอมโปและเจ้ายักษ์บรูคโลเปสเจ้าบ้าน Portland Trail Blazers รั้งอันดับ 14 ในสายตะวันตกครับรองบ๊วยครับลงเล่นไปแล้ว 47 เกมชนะ 14 เกมแพ้ไป 33 ครับส่วนบัคครับเป็นรองจ่าฝูงครับสายตะวันออกชนะ 32 แพ้แค่ 15 ครับเป็นรองแค่บอสตันเท่านั้นในสายตะวันออก แอนโทนีไซมอนในฤดูกาลนี้ 22.8 แต้มต่อเกมครับเทียบกับยานิสครับ 31.0 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal ของไซมอนอยู่ที่ 44% ครับส่วนยานิสอันเตโตคอมโปครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงลิบอยู่ที่ 61% และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นบาสที่มีความห่างของฝีมือค่อนข้างจะชัดเจนครับตัวผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งของทีมเยือนครับมิลกี้บัคดูดีกว่า Portland Trail Blazers อย่างมากครับ Portland Trail Blazers ขับเคลื่อนโดยทางด้านแอนโทนีไซมอนและเจเรมี่แกลนเท่านั้นครับซึ่งบางวันก็แม่นบางวันก็ไม่แม่นครับส่วนมิลกี้บัคมีความแน่นอนมากกว่าครับยานิสและเดเมียนลิลลาร์ดรวมพลังกันวันนี้ครับแม้จะเป็นเกมเยือนก็น่าจะบุกมาชนะได้อย่างน้อย 9 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ